ครับสวัสดีนะครับ ท่านผอจำลองศรีสวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนทองสวัสดิ์วิทยาคาร อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ พวกผมสองคนนะครับผมชื่ออาคมน่านกรครับ
ส่วนผมชื่อว่าที่ร้อยตรีสราวุธ ศรีธิครับ
พวกเราสองคนเป็นนักศึกษาปริญญาโทนะครับสาขาบริหารการศึกษาวิทยาลัยนอร์ทเทิร์นนะครับ วันนี้จะได้มาขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับ ผู้บริหารมืออาชีพนะครับแล้วมีหลักการและประสบการณ์ อะไรต่างๆมากมายนะครับซึ่งจะให้ความรู้เกี่ยวกับพวกผมนะครับซึ่งผอ.จำลองนะครับถือว่าเป็นผู้บริหารที่มี แบบว่าประสบการณ์และก็
ประสบการณ์ครับผม
ถือว่าเป็นมืออาชีพในต้นๆในของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
ครับผม ครับ
ครับก็สวัสดี ทุกๆนักศึกษานะครับผมชื่อจำลองศรีสวัสดิ์ ผู้บริการสถานศึกษาเชี่ยวชาญ โรงเรียนทองสวัสดิ์วิทยาคาร ก็ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษามืออาชีพ แล้วก็อีกตำแหน่งก็คือนายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาขั้นพื้นฐานอำเภอแม่สะเรียง สองตำแหน่งนะครับก่อนจะพูดถึงมืออาชีพเนี่ยอยากจะเน้นย้ำในคำว่ามืออาชีพนิดนึง คำว่ามืออาชีพเนี่ย เคยได้รับการคัดเลือกให้ไปฝึกอบรมผู้บริหารมืออาชีพ ของสปช เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ศรีดารีสอร์ทนครนายกนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยสปชเลือกคัดเลือกจังหวัดละคน แม่ฮ่องสอนก็เลือก นายจำลองศรีสวัสดิ์ไปเป็นตัวแทนของจังหวัดเข้ารับการอบรมนะครับก็จะสรุปว่ามืออาชีพคืออะไร มืออาชีพมันแตกต่างจาก ทั่วๆไปยังไงนะครับคำว่ามืออาชีพก็คือ ผู้บริหารที่คิดนอกกรอบ คิดนอกกรอบหมายความว่า ปกติคนอื่นผู้บริหารท่านอื่น คิดอย่างไร แต่เราจะคิดที่มันเกินกว่านั้น นอกไปกว่านั้น ซึ่งสมัยปัจจุบันเขาเรียกว่านวัตกรรม หรือ best practice นะครับเพราะฉะนั้นก็ในสิ่งในส่วนที่กลับมาจากการอบรมผู้บริหารมืออาชีพแล้วก็มาตั้งสมาคมผู้บริหาร สถานศึกษามืออาชีพของแม่ฮ่องสอน ก็จะมีสมาชิกทั้งหมดอยู่ประมาณสิบกว่าท่าน แล้วทั้งสิบกว่าท่านเนี่ย เกินครึ่งนะครับเกินครึ่งก็ ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็น ผู้อำนวยการโรงเรียนเชี่ยวชาญ นะครับดังนั้นก็ถือว่าเรา ได้ ดำเนินกิจกรรมในเรื่องของวิชาชีพการเป็นผู้บริหาร โดยพัฒนาสมาชิกของสมาคมของเราเนี่ยจนได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะให้เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญเกือบหกคนนะครับหกคนไม่ใช่เกือบหกคน
ผมขอถามคำถามแรกนะครับ ท่านผอ.จำลองคิดว่าคุณลักษณะของผู้บริหาร ที่ดีหรือว่าที่ เราควรปฏิบัติ หลักๆเลยคือเป็นยังไงครับ
คุณลักษณะของผู้บริหารจาก ประสบการณ์ที่ ได้ดำรงตนในตำแหน่งผู้บริหาร แล้วก็ได้ร่ำเรียนมาทางสายบริหารเนี่ย ก็น่าจะแบ่งออกเป็น สามด้าน คุณลักษณะด้านที่แรกเนี่ย ซึ่งจะใช้คำว่าสามภูมิ
ครับ
ภูมิแรกก็คือภูมิรู้ ภูมิรู้เนี่ยก็คือสิ่งที่จะเป็นผู้บริหารได้ ในได้ในระดับแถวหน้าเนี่ยก็คือต้องมีภูมิรู้ คำว่าภูมิรู้เนี่ย มันจะต้องรู้ ตั้งแต่เรื่องของ หลักการทฤษฎีการบริหาร ว่ามีหลักการทฤษฎีบริหารอย่างไรบ้างในการที่จะนำมาใช้ในการบริหาร สถานศึกษาของเรา ภูมิรู้อันที่สองก็คือระเบียบกฎหมาย ระเบียบกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่ จำเป็นสำหรับการเป็นผู้บริหารเพราะระเบียบกฎหมายคือสิ่งที่จะอยู่เบื้องหลัง ในการทำงาน ถ้าผู้บริหารหลีกลี้หรือหนีห่างจากระเบียบกฎหมายแล้วเนี่ยมักจะทำให้การปฏิบัติงานไม่ตรง อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ระเบียบวินัยในอนาคต
ครับ
ซึ่ง หลายๆท่านก็เดินทางไปไม่ไม่ถึง สิ่งที่คาดหวังเพราะไม่ไม่รู้กฎหมายไม่รู้ระเบียบครับ แล้ว ภูมิรู้อีกอันหนึ่งก็คือ รู้ตัวเอง ต้องรู้ตัวเองให้ดีว่าตัวเองเนี่ย เป็นใคร ตัวเองเนี่ยมีความถนัดอะไร และตัวเอง ต้อง เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม อันนี้คือรู้ตัวเอง อันที่สองคือรู้คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชาผู้ปกครองหรือหน่วยงานอื่น การเป็นผู้บริหารที่ดีนั้นจะต้องเรียนรู้คนอื่นด้วยเพราะสุภาษิตที่ว่ารู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง แต่ถ้าเรารู้ตัวเองอย่างเดียวไม่รู้คนอื่น สิ่งที่ตามมานั่นก็คือ อัตตา ก็คือความเป็นตัวตนของเราจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากจนไม่สามารถทำงานบริหารประสานงานร่วมกับคนอื่นได้ ก็จะส่งผลต่อการบริหารของเรา นี่คือภูมิรู้
ครับ
แล้วต่อไปภูมิที่สองก็คือ ภูมิฐาน คำว่าภูมิภูมิฐานเนี่ย จะยกตัวอย่างง่ายๆ การเป็นผู้บริหาร การแต่งกาย ถ้าแต่งกายไม่ภูมิฐาน แทบจะ ไม่ได้รับการยอมรับจากสังคม กรณีของ หลายๆกรณีอย่างเช่นผู้บริหารบางท่านเนี่ยแต่งกายเนี่ย ไม่ค่อยจะเหมาะสม ไม่ให้เกียรติต่อสถานที่ ไม่ให้เกียรติต่อวิชาชีพตัวเอง มันก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่ตัวเองจะนั่งอยู่แถวหน้าในบรรดากลุ่มหรือเพื่อนผู้บริหารหรือสังคมนั้นๆ เราก็ต้อง กลับไปนั่งด้านหลัง คำว่านั่งด้านหลังหมายความว่าบางครั้งเราจะแสดงความคิดเห็น เราจะแสดงออกเนี่ยกลายเป็นเราไม่มีความเชื่อมั่นและก็ไม่กล้าที่จะแสดงออกในการเป็นผู้นำ
ครับ
อันนี้ก็คือภูมิฐาน ภูมิฐานที่สองคือเรื่องเศรษฐกิจ ฐานะ และก็ครอบครัว ถ้าหากเป็นผู้บริหารเป็นครูใหญ่เป็นอาจารย์ใหญ่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน แต่ยืมยืมเงินครูน้อย
อืม
ยืมยืมเงินชาวบ้าน หรือเป็นหนี้สินอะไรมากมายเนี่ย อย่างเนี้ย ไม่มีทางที่จะสำเร็จการเป็นผู้บริหาร เพราะผู้บริหารในสายตาและความคาดหวังของสังคมเนี่ยก็คือคนที่จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าภูมิฐาน
ครับ
และอันสุดท้ายก็คือภูมิธรรม คำว่าภูมิธรรมเนี่ย มันจะต้องเกิดขึ้นในใจในใจของผู้บริหารทุกคน เพราะเราอยู่ท่ามกลางสังคม เพราะเราอยู่ท่ามกลางคนหมู่มาก การบริหารก็คือตั้งแต่ สองสาม คนขึ้นไปเนี่ยก็เรียกว่าการบริหาร การบริหารคือการทำอย่างไรให้คนอื่นทำงานให้เราได้ การที่เราจะให้คนอื่นทำงานได้เนี่ย เราต้องมีคุณธรรม คุณธรรมข้อแรกก็คือ ความ ยุติธรรม ข้อที่สองก็คือความซื่อสัตย์ ความโปร่งใส ความที่จะต้องใช้คำว่าธรรมาภิบาลในการบริหารงาน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ และที่สำคัญอีกอันคือศีลธรรม ศีลธรรมเป็นสิ่งที่คนไทยเรา เคารพและก็นับถือถือเป็นประเพณีหรือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องปฏิบัติมาตั้งแต่โบราณกาล ไม่ว่าจะเป็นศีลห้า ศีลแปด หรือศีลอะไรก็ตาม ที่เรียกว่าเป็นข้อห้ามข้อ ควรปฏิบัติอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นผู้บริหารต้องมีคำว่าคุณธรรมด้วย มีภูมิธรรมด้วย ทั้งสามองค์เนี่ยเป็นองค์ลักษณะของการเป็นผู้บริหารครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ผอสรุปมาคือต้องมีภูมิรู้คือความรู้นะครับ
ครับ
ภูมิฐานก็คือการแต่งกายการ
บุ บุคลิกภาพ
บุคลิกภาพแล้วก็ภูมิธรรมก็คือมีความ
ความยุติธรรม
มีคุณธรรมมีเกี่ยวกับ หลักธรรมต่างๆนะครับ
อ่า
ครับ
ครับ หัวข้อต่อไปนะครับผมขอถามท่านผอนะครับ ในความคิดหลักการของ ท่านผอจำลองครับเกี่ยวกับแนวคิดในการบริหาร ครับบริหารสถานศึกษานะครับ แนวคิดของท่านผอเป็นยังไงบ้างครับ หลักการและแนวคิดของท่านผอเองนะครับ
คือแนวคิดในการบริหารตั้งแต่การตั้งแต่เข้ามาเป็นผู้บริหารเนี่ย คืออาจจะเป็นเพราะว่าข้อจำกัดตรงที่ ผอ.เป็นคนตัวเล็ก
ครับ
พอเป็นคนตัวเล็กเนี่ย มันกลายเป็นว่าบางครั้งเนี่ย สิ่งที่เราปฏิบัติหรือเราพูดเราทำเนี่ย อาจจะไม่ได้รับความ สนใจ ไม่ได้รับความเชื่อใจ ไม่ได้รับความ ร่วมมือ อันนี้เป็นข้อข้อจำกัด
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ย การเป็นผู้บริหารที่คิดมาตลอดก็คือ เราจะทำอย่างไรโน้มน้าวจิตใจให้คนอื่น ช่วยทำงานกัน โดยให้ความสำคัญกับทุกคนที่มีต่อองค์กร โรงเรียนจะประกอบไปด้วยตั้งแต่ ผู้บริหาร ครูผู้สอน นักการภารโรง ผู้ปกครอง นักเรียน ทุกคนมีความสำคัญต่อองค์กร เมื่อทุกคนมีความสำคัญต่อองค์กร เราต้องให้เกียรติเขา และให้เขาปฏิบัติตามหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุด เราจะไม่ทำให้เขา คิดว่าเขาไม่ใช่คนหรือไม่ใช่ส่วนหนึ่งขององค์กร
ครับ
นี่เป็นหลักคิดในการบริหาร เพราะฉะนั้นหลักคิดอีกข้อนึงก็คือ ทำอย่างไร ให้ใช้หลักธรรมาภิบาล ในการบริหารให้ได้มากที่สุด
ครับ
โดยที่ไม่ยึดคำว่าอัตตาของตัวเอง รับฟังเสียงของทุกคน ให้คนอื่นเข้ามามีส่วนร่วมทั้งรับผิดและชอบ เมื่อทุกคนมีส่วนร่วมทั้งรับผิดและชอบ ทุกคนก็มีความสุขในการทำงานร่วมกันในองค์กร ดังนั้นการบริหารก็จะราบรื่น แต่ถ้าหากว่าเรา ยึดอัตตาตัวเอง ยึดความเป็นผู้บริหาร ยึดความเป็นผู้มีอำนาจ สิ่งที่ตามมานั่นก็คือ เราแทบจะไม่ได้รับความร่วมมือจากทีมงานหรือผู้ร่วมงาน และทุกคน
ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือใช้หลักธรรมาภิบาลใช่ไหมครับ
ใช้หลักธรรมาภิบาล
แล้วก็ให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการบริหาร
ครับ
ครับ
ครับสำหรับหัวข้อต่อไปครับ อยากจะสอบสอบถามนะครับท่านผอนะครับในเรื่องของนะครับการสร้างความสัมพันธ์นะครับกับสถานศึกษากับชุมชนนะครับที่เกี่ยวกับผู้ปกครองกับชุมชนของเราละแวกในโรงเรียนของเรา
ครับในบริบทของที่นี่
ครับผม
โอเคนะครับ คือการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในยุคปัจจุบัน เพราะอะไร เพราะว่านักเรียนเนี่ยคือปัจจัยหลัก
ครับ
การที่ผู้ปกครองจะนำบุตรหลานมาเข้าเรียนเนี่ย เขาต้องมีความเชื่อมั่น มีความเชื่อมั่นในเรื่องของการสอน การดูแล การเอาใจใส่ของครูที่มีต่อบุตรหลาน ถ้าเขาเชื่อมั่น อยู่ไกลเสียเงิน เขาก็ยอม
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรให้เขาเกิดความเชื่อมั่นเป็นอันดับแรกก่อน อันดับที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของการประชาสัมพันธ์ การประชาสัมพันธ์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการที่จะทำอย่างไรให้คนที่อยู่ภายนอกหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงเรียนของเราหรือสถานศึกษาของเราเนี่ยได้รับรู้ว่าเรามีความคิดที่จะพัฒนาบุตรหลานของเขาอย่างไร
ครับ
เรากำลังจะนำพาบุตรหลานเข้าไปสู่จุดที่เรียกว่าพัฒนาได้อย่างไร และที่สำคัญนั้นสิ่งที่ชุมชนเขาต้องการก็คือสิ่งเป็นที่เป็นหัวใจของการจัดการศึกษาของเรา เพราะหลักการจัดการศึกษาก็คือสนองต่อนโยบายของรัฐบาล และสนองสอดคล้องกับความต้องการของชุมชน เพราะฉะนั้นเมื่อเราจัดการศึกษาเราควรจะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ให้เกิดความเข้าใจอันดีต่อกัน โรงเรียนจึงจะเกิดความก้าวหน้า เกิดความเจริญได้อย่างแน่นอน
ครับ
ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ
ปัจจัยสำคัญนะครับเพราะว่าชุมชนกับโรงเรียนต้องพึ่งพาอาศัยกันครับโดยทางโรงเรียนก็เหมือนที่ผอบอกมาคือโรงเรียนต้องสร้างมาตรฐานของโรงเรียนนะครับเพื่อว่าเขาผู้ปกครองจะได้เชื่อมั่นในโรงเรียนถึงจะส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน
ครับ
ครับประมาณนี้ครับหัวข้อนี้ครับ
ครับสำหรับหัวข้อต่อไปนะครับก็อยากจะสอบถามว่าหลังจากวัยเกษียณนะครับอ่าจะสามารถนำหลักบริหารจัดการตรงนี้นะครับไปใช้กับอะไรได้บ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยหลักการบริหารเนี่ยมันใช้ได้ตั้งแต่ในครอบครัวของเรา
ครับ
แล้วก็ทุกสังคม เพราะว่าสังคมเนี่ยไล่ตั้งแต่ถ้าหากว่าในสังคมนั้นมีคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปก็ถือเป็นสังคม เพราะฉะนั้นการบริหารจึงมีความสำคัญ ถามว่าเกษียณแล้วจะไปทำอะไร
ครับผม
ก็ ก่อนที่จะเกษียณเนี่ย สิ่งที่กำลังคิดก็คือกำลังสร้างกองทุน กองทุนผอ.จำลองศรีสวัสดิ์เพื่อพัฒนา การศึกษาเด็กและครู
ครับ
ของแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้มีทุนอยู่ประมาณ สามแสน บาท ที่ รวบรวมเงินสำหรับในการก่อตั้งกองทุนในครั้งนี้
ครับ
นี่ประเด็นที่หนึ่งก็คงอยากจะดูแลในเรื่องของกองทุนเพื่อให้เกิดประโยชน์กับลูกหลานในอนาคต
ครับ
ด้านที่สองเนี่ย เอ่อ ก็คงจะเป็น ในเรื่องของการศึกษา เพราะว่าจากประสบการณ์การบริหารไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานบริหารงานบุคคล งานบริหารวิชาการ งานบริหารการเงินเนี่ย ก็ได้รับการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการเป็นที่ปรึกษา ให้กับ สถาบันทางการศึกษา แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ ก็น่าจะเป็นข่าวที่ไม่แน่ใจว่าจะจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ก็คือการที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับนักการเมืองท้องถิ่น
ครับ
ในอนาคต
ในวันนี้นะครับก็ทาง พวกผมทั้งสองนะครับ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัย นอร์ทเทิร์นนะครับก็ได้รับความรู้และก็ ประสบการณ์ของท่านผอ.จำลองศรีสวัสดิ์นะครับ เกี่ยวกับ
การ
ผู้บริหารมืออาชีพนะครับ
ครับ
ดังนั้นพวกผมขอเป็นตัวแทนนะครับ มหาวิทยาลัยนอร์ทเทิร์นนะครับกราบขอบพระคุณท่านผอ.จำลองนะครับอีกครั้งครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ